OMW.
วันนี้กะว่าจะมาช็อปวัน Black Friday นะคะที่ NBA Store เนี่ยกะว่าจะมีส่วนลดแต่ไม่ลดอะไรเลยค่ะ เขาบอกไม่เข้าร่วมค่ะ นี่จนได้เดนเซอร์เดวิดฮุกเกอร์มาเอาไว้เตรียมพร้อมวันพรุ่งนี้
โอ้โหรู้เลยจะเชียร์อะไร
ถูกต้องค่ะ ว่าพรุ่งนี้เราจะเป็น Kendall Jenner นะคะ นี่แล้วก็แบบพามาดูเสื้อเจอร์ซี่ โอ้โห 145 145 ดอลอันนี้ยังไม่รวม
แพงมาก อืม
tax เพราะว่าถ้าเกิดเกิน 110 ใช่ไหมคะต้องโดน
ใช่ครับ
tax ใช่ป่ะ เป็นเท่าไหร่เนี่ยมิเน่
เกือบ5,000ได้มั้งเนี่ย
โอ้ยสรุปแล้วค่ะ ซื้อที่ Hoop Station เนี่ยคุ้มสุดๆกว่าค่ะ
แพงมาก
ใส่โค้ด HS Mania ได้รับส่วนลดอีก 10%อีกนะคะ สินค้าไม่ลดสินค้าลดราคาเนี่ยใส่ก็ยังได้รับสิทธิ์รับสดจับรางวัลอีกมาที่นี่นี่ไม่มีลดราคาขนาด
<chuckles> ขายของหน่อย
Black Friday ยังไม่ร่วมเลยเนี่ย
OMW. On my way to you. Good at what I do.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเดก็อยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 9 คู่นะครับ แต่ต้องเลื่อนเกมการแข่งขันออกไป 1 คู่ นั่นคือซานแอนโทนิโอสเปอร์กับไมอามี่ฮีททางไมอามี่ฮีทเนี่ยมีผู้เล่นไม่ถึง 8 คนนะครับ ตามเกณฑ์ขั้นต่ำของทั้ง NBA ก็เลยไม่สามารถทำการแข่งขันได้ เกมในวันนี้นะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรา 2 คนจะมาเล่าให้ทุกคนทราบ ก่อนอื่นช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปเลยครับ วันนี้ขอสัก 600 ไลค์ไปเลย แล้วใครที่ยังไม่ได้กด
1,000ได้ไหมอะ
sub นะครับช่วยกด sub ให้พวกเรามุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันครับเรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้นะครับ การถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน NBA TV แล้วก็บ้านเราครับ คู่เดียวกันเลยนั่นคือ True Vision กับ NBA App LA Lakers ทำการแข่งขันแบบ 2 วันติดนะครับ เดินทางไปเยือน Memphis Grizzlies ครับ
สำหรับการเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ 3 จาก 4 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ 2 ครั้งแรกเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ 1 เกมสำหรับวันนี้ค่ะ LA Lakers มีการปรับเปลี่ยน line-up นะคะขยับเอา Dwight Howard ขึ้นมายืนเป็นเซนเตอร์ในขณะที่ Memphis Grizzlies ค่ะพวกเขายังคงไม่มีเดลอนบรูคเปิดเกมมาเป็น lebron James ค่ะที่ออกตัวร้อนแรงเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการยิงระยะกลางหรือ fadeaway field goal 100% กดไปก่อน
สุดยอด
11 แต้มพา LA Lakers ขึ้นนำแฟนๆ LA Lakers เนี่ยดูไปในช่วงแรกเนี่ยก็คงจะยิ้มมีความสุขไปในขณะที่ Memphis Grizzlies ค่ะพวกเขาพยายามเกาะแต้มตามมานะคะโดย ja morant กับเดสมอนด์เบนแต่คนอื่นเนี่ยก็ยังคงเงียบๆอยู่นะคะเกมของ Memphis เนี่ยเล่นยากเลยทีเดียวต้องชื่นชมเกมรับของ LA Lakers ในช่วง quarter แรกเนี่ย LA Lakers ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนค่ะแต่พอเข้าสู่ quarter ที่2เนี่ย Memphis Grizzlies พวกเขาพยายามไล่เกาะมาแล้วก็เป็น LA Lakers นะคะที่ยิงพลาดเยอะแล้วก็ turnover เยอะแต่จบครึ่งแรกเนี่ย LA Lakers ก็ยังคงนำอยู่ 6 แต้มเปิดครึ่งหลังมาเป็น lebron James ค่ะที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องกดไปถึง 7 แต้มรักษาการนำให้กับทีมและป้องกันการไล่ตามมาของ Memphis Grizzlies โดย ja morant ที่ทั้งยิงวงนอกทั้งข้ามเข้าไปทำแต้ม LA Lakers เนี่ยวันนี้ยิงวงนอกดีเหลือเกินนะคะโดยเฉพาะ lebron James ค่ะยิงเอายิงเอา memphis grizzlies มาได้ run ชุดใหญ่ในช่วงท้าย quarter ที่ 3 ค่ะ และแล้วความมันเนี่ยก็ไปกองกันอยู่ใน quarter สุดท้าย
ยอด
เมื่อ memphis grizzlies สามารถตีเสมอได้ หลังจากนั้นทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็แลกกันนัวมากทั้งวงในแล้วก็วงนอกและแล้วค่ะ memphis grizzlies โดย ja morant ก็แสดงพลังนะคะ พาทีมกลับขึ้นมานำอีกครั้งค่ะ ทั้งการข้ามเข้าไปทำแต้มการยิง 3 คะแนนรัวๆเลยทีเดียว
สุดยอด
lakers มีโอกาสลุ้นในช่วงท้ายเพื่อตีเสมอแต่ก็ไม่ไหวค่ะ เพราะว่า memphis grizzlies เนี่ยเล่นเกมรับการยิงวงนอกของ LA Lakers ซะอย่างยอดเยี่ยมแล้วก็แน่นเหลือเกิน วันนี้ค่ะ memphis grizzlies คว้าชัยชนะไปได้แบบสะใจแฟนๆในสนามเลยค่ะ ผลงานของผู้เล่นในทีม LA Lakers ได้ lebron James 37 แต้ม 13 rebound 7 assist 2 steal 2 บล็อกทำทุกอย่างเต็มที่แล้วค่ะ แต่ turnover ไป 5 โดยเฉพาะลูกสุดท้ายเนี่ยค่ะ Russell Westbrook 16 แต้ม 10 rebound 12 assist triple double อีกครั้ง การ turnover และการผิดพลาดของเขาก็ยังคงเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่อง Memphis Grizzlies ได้พญาหมี Ja morant 41 แต้ม 10 rebound double double ที่สุดยอดทั้งยิงทั้งข้ามเอาไม่อยู่จริงๆ เดสมอนด์เบน 20 แต้ม 4 rebound 2 assist ขนาดวันนี้ยิงไม่ค่อยดีนะคะเนี่ยอนาคตไกลแน่นอน จบเกม Memphis Grizzlies ที่ตามแทบจะทั้งเกมกลับเอาชนะ LA Lakers ได้อย่างไรคะ104-99 ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ 2-1
การแข่งขันในวันนี้ของ LA Lakers นะครับถือว่าเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติด เมื่อวานพวกเขาเอาชนะ Houston Rockets ไปได้ เกมวันนี้ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พวกเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น 5 ตัวแรก ถ้าเกิดแอดมินจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่ 20 แล้วนะครับในฤดูกาลนี้มากที่สุดของลีกเลยด้วย ในเกมเมื่อวานที่เจอกับ Houston Rockets เนี่ยทางทีมของพวกเขาครับโดยเดวิดฟิสเดลที่ขึ้นมาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชแทนแฟรงค์โวโกเนี่ยเขาตัดสินใจนะครับลองเดิมพันดูเอา lebron James เนี่ยลงมาเป็นผู้เล่นเซนเตอร์นะครับตำแหน่งตัวจริงเลย ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเอง สาเหตุที่ตัวของเดวิดฟิสเดลเนี่ยเขาตัดสินใจแบบนั้นนะครับ เพื่อนๆลองมองดูนะครับว่าคริสเตียนวูดเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นเซนเตอร์ของ Houston Rockets เนี่ยเขามีส่วนสูงที่เท่าๆกับ lebron James น้ำหนักเนี่ยยังเป็นรอง lebron James ด้วยซ้ำไป การที่ขยับ lebron James มาเป็นเซนเตอร์จึงไม่ใช่ปัญหาของ LA Lakers ในเกมที่ผ่านมา แต่พอเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้ครับเพื่อนๆลองดูเขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าในเกมวันนี้ต้องเจอกับสตีเวนอดัมส์ครับที่ถือว่าเป็นเซนเตอร์ธรรมชาติของ Memphis Grizzlies พวกเขาก็เอาดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยลงมาเป็น 5 ตัวแรก เพื่อนๆหลายต่อหลายคนนะครับที่โจมตีการทำงานของสตาฟโค้ช LA Lakers เนี่ยต้องมองในจุดนี้ด้วยนะครับว่าพอดไวท์ฮาวเวิร์ดลงมาเป็น 5 ตัวแรกปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆลองดูครับเขาเสียฟาวล์ง่ายมากเลยเขากันผู้เล่นตัวหลักๆในโจมตีวงในไม่ได้เลย มันก็เลยทำให้เกมของ LA Lakers ยังคงมีปัญหา โอกาสในการลงสนามในวันนี้ของดไวท์ฮาวเวิร์ดแค่ 16 นาทีเท่านั้นเองนะครับนี่คือการเอาลงมาปุ๊บเนี่ยแล้วตัวเลขมันฟ้องเขาก็ต้องมีการปรับแก้ต่อไป สุดท้ายก็ต้องมาใช้เป็น small line up แบบเดิม โดยมี lebron James เนี่ยคอยยืนค้ำวงใน และในเกมวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ lebron James เนี่ยเขาแสดงศักยภาพพรสวรรค์ประสิทธิภาพต่างๆ ได้อย่างเหลือเชื่อมากๆ วันนี้จัดไป 37 แต้มนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะกลางนะครับการหมุนยิง fadeaway โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิง 3 คะแนน วันนี้เขายิง 3 คะแนนลงไปถึง 8 ลูกนะครับนี่คือการยิง 3 คะแนนลงเทียบเท่ากับการยิง 3 คะแนนลงมากที่สุดในชีวิตที่ตัวของ lebron James เคยทำเอาไว้ได้ ย้อนกลับไปปี 2009 เขาเคยยิงลง 8 ลูกแบบนี้ครับสมัยที่อยู่กับ Cleveland Cavaliers และก็ปี 2014 ที่เคยทำได้ในสมัยที่อยู่กับ Miami Heat จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็มาเป็นสมัยที่เขาอยู่กับ LA Lakers แล้วล่ะครับและการทำระดับอย่างน้อย 30 แต้มในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำระดับอย่างน้อย 30 แต้มเกมที่ 6 ติดต่อกันแล้วนะครับของ lebron James ในช่วงหลังๆมานี้ เป็นการเล่นที่ครบเครื่องและก็มหัศจรรย์เหลือเกินนะครับแต่ปัญหาก็คือการเล่นของ lebron James ที่สูงส่งและก็ยอดเยี่ยมขนาดนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะนำชัยชนะมาให้กับทีม LA Lakers ได้หันไปดูคนอื่นๆครับอย่าง Russell Westbrook เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในภาพรวมการเล่นทั้งหมดของตัวเขาเนี่ยตั้งแต่ในเกมที่เจอกับ Houston Rockets รวมถึงเกมวันนี้ด้วยเนี่ยต้องยอมรับว่าดีขึ้นคำว่าดีขึ้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาดีเบ็ดเสร็จหมดเลยนะครับยังคงมีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นการ turnover ที่ยังคงแบบแก้ไม่ได้สักทีไม่มีต่ำกว่า 5 ครั้งได้เลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น รวมถึงปัญหาเล็กๆน้อยๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายเกมครับจังหวะที่เขาควรจะได้ 2 แต้มง่ายๆเลยครับแต่สุดท้ายดันพลาดไปเหมือนในหัวของเขาเนี่ยคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะวางบอลดีหรือว่าจะยัดห่วงดีสุดท้ายพอคิดกลางอากาศปุ๊บสุดท้ายก็พลาดไปนี่คือสิ่งที่เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยยังคงจำได้จนถึงหลังจากจบเกมไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นความสะเทือนใจของคนดูอย่างพวกเราครับโดยเฉพาะคนข้างๆของแอดมินโอ้โหเรียกว่ากุมหัวเลยว่ารัสเซลเวสต์บรูกพลาดได้ยังไงครับแบบนี้และก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ผลงานการเล่นระดับ Triple Double ของเขาเนี่ยโดนคนลืมไปเลยครับวันนี้เนี่ยทำ Triple Double แต่ไม่มีค่าครับทีมแพ้ไป carmelo anthony ในเกมวันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าไม่ใช่วันที่เขายิงดีมีโอกาสยิงเยอะนะครับแต่พลาดซะส่วนมากมันก็เลยทำให้แต้มของ LA Lakers ในช่วงท้ายๆเนี่ยไม่เดินเลยทาเลนฮอตตันทักเกอร์ยังคงเป็นอีกเกมนึงนะครับที่เขาก็ไม่ได้มีผลงานอะไรมากมายไม่ได้มีโดดเด่นอะไรให้กับทีม LA Lakers เลยในเดือนนี้ครับเดือนธันวาคมนี้เนี่ยเขายิง3คะแนนทั้งหมด 33 ครั้งลงแค่ 5 ลูกเท่านั้นเองนี่คือผู้เล่นที่ทางทีมเนี่ยไม่ยอมเทรดแลกกับไคลาวรี่ก่อนหน้านี้นะครับอยากให้เพื่อนๆจำเอาไว้โหเสียดายแทนเหลือเกินในช่วงเส้นตายการเทรดเนี่ยดีไม่ดีเราอาจจะได้เห็นการปรับเปลี่ยนครั้งนี้แล้วล่ะครับในบรรดาผู้เล่นที่เหลืออยู่ของ LA Lakers ส่วนตัวที่แอดมินชื่นชมนะครับนั่นคือมาลิกมังการเล่นของมาลิกมังเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหร้อนแรงอะไรขนาดนั้นแต่การเล่นของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความมั่นใจกล้ายิงกล้าเล่นกล้าลุยมันก็เลยทำให้เกมของตัวเขาไหลลื่นเหลือเกินอีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชมครับนั่นคือสแตนลีย์จอห์นสันครับที่เซ็นเข้ามาในสัญญา 10 วันเขาพยายามช่วยการเล่นเกมรับพยายามเข้าไปขวางบอลพยายามเข้าไปปัดบอลพยายามเขี่ยทุกอย่างครับเข้าไปขวางในวงในนะครับช่วย LA Lakers ได้เป็นอย่างดีเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเขาน่าจะมีโอกาสรับสัญญา 10 วันฉบับที่ 2 ให้กับตัวเองได้ LA Lakers ในเกมวันนี้นะครับนำมาแทบจะตลอดทั้งเกมเลยครับ3 ควอเตอร์ครึ่งคิดว่าน่าจะเป็นของขวัญวันเกิดนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเกิดครบรอบ 38 ปีของ lebron James เราก็คิดว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยเป็นของขวัญวันเกิดให้กับ lebron James ล่วงหน้าแน่นอนเลยแต่สุดท้ายมันไม่ใช่แบบนั้นครับวันนี้ก็เลยจบไปแบบจืดๆนะครับสำหรับ lebron James ที่กำลังจะเข้าสู่วัย 38 ปีในวันพรุ่งนี้ต้อง Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับเกมหน้านะครับพวกเขาจะได้พัก 1 วัน แล้วก็เข้ารับวันปีใหม่เช้าวันเสาร์นะครับ 10 โมงครึ่งรอรับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เขาควรจะเอาชนะให้จงได้ครับเพราะว่า Portland Trail Blazers ในตอนนี้เนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยดี ทีมของพวกเขาจะน่าจะได้นะครับน่าจะได้ Austin Reaves กับ Kent Bazemore ครับกลับมาลงสนามทำการแข่งขัน ทั้ง 2 คนนี้เนี่ยออกมาจากโควิดโปรโตคอลเรียบร้อยแล้วนะครับ มารอติดตามชมกันครับหันไปดูในส่วนของ Memphis Grizzlies กันบ้างนะครับ ทีมของพวกเขาเนี่ยยังคงสร้างผลงานเป็นที่ประทับใจให้กับแฟนบาสทั้งโลกต่อเนื่องเลย ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งเกมนะครับที่พวกเขาเนี่ยเปิดเกมไม่ดีเลยครับมีโอกาสนำอยู่แค่ 2 แต้มเนี่ยแวบเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตามแทบจะตลอดทั้งเกมเลย ปัญหาการยิงไม่ว่าจะเป็น 2 คะแนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิง 3 คะแนนเนี่ยแหละครับวันนี้เนี่ยช่วงครึ่งแรกเนี่ยยิงประมาณ 14%เท่านั้นนะครับถ้าเกิดแอดมินจำไม่ผิดมีแค่ ja morant คนเดียวเนี่ยแหละครับที่ยังคงเดินหน้าทำแต้มให้กับทีมอย่างต่อเนื่องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดทุกคนจำกันได้มีแฟนบาสขอบสนามอยู่คนหนึ่งครับไม่รู้ว่าเป็นใครก็ตามเขาได้บ่นออกมานะครับแล้ว ja morant เนี่ยก็ได้ยินในสนามเลยบอกว่า ja morant เนี่ยน่าจะพักต่อไปนะเพราะว่าทีมของพวกเขากำลังชนะมาต่อเนื่องเลยพอจากลับมาปุ๊บทีมแพ้เลยนี่คือสิ่งที่จาเขาน้อยใจนะครับและเพื่อนๆลองดูครับแฟนบาสคนนั้นเนี่ยน่าจะมาขออภัย ja morant ได้แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยแสดงศักยภาพการเล่นที่สุดยอดเหลือเกินครับหัวใจของ ja morant เนี่ยน่าจะตัวใหญ่เหมือนหมีเนี่ยแหละครับโอ้โหเป็นพญาหมีเหลือเกินเลยวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการลุยเข้าไปทำแต้มเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษเรียกว่าครบเครื่องเหลือเกินกดไปถึง41แต้มนะครับกับ10 rebound การยิง3คะแนนนี่ก็เฉียบคมเหลือเชื่อมากๆครับวันนี้ลงไปถึง6ลูกการยิง3คะแนนลง6ลูกเนี่ยถือว่าเป็นการยิง3คะแนนลงที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเลยนะครับและเพื่อนๆลองดูfield goal การยิง3คะแนนของจาสิครับ 85.7% เรียกว่าเฉียบคมเหลือเชื่อเหลือเกินแม้ว่าจะตกเป็นฝ่ายตามแทบจะทั้งเกมเลยนะครับแต่ ja morant เนี่ยเขาเล่นเหมือนแบบบอกโอ้โหเจอกับ lebron James แล้วยังไงเจอกับ LA Lakers แล้วยังไงวันนี้จัดระดับ40แต้มนะครับเป็นครั้งที่3ในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองแล้วก็ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Memphis Grizzlies เองด้วยซ้ำไปและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า3ครั้งที่เขาสามารถทำแต้มแตะระดับ40แต้มได้เนี่ย2จาก3ครั้งเนี่ยเจอกับ LA Lakers ทั้งสิ้นเลยนะครับและก็ทำให้เขาเนี่ยนะครับกลายเป็นคนที่2ในประวัติศาสตร์ครับที่ในฤดูกาลเดียวนะครับสามารถทำแตะระดับอย่างน้อย40แต้มใส่ lebron James ได้โอ้โหไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนานมากๆแล้วนะครับคนแรกที่สามารถทำได้แน่คือ carmelo anthony ตอนนี้คือเพื่อนร่วมทีมของเขาแล้วครับตอนที่ทำได้เนี่ยย้อนกลับไปในช่วงที่peak ๆอยู่กับนิวยอร์กนิกส์ครับปี 2011-2012 ตอนนั้น carmelo anthony เนี่ยโหร้อนแรงการทำแต้มของเขาทุกคนรู้กันดีจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็มาเป็น ja morant เชื่อว่าหลายต่อหลายคนนะครับที่เห็นผลงานของจาในฤดูกาลนี้เนี่ยก็มั่นใจเหลือเกินว่าเขาจะต้องติดออลสตาร์ค่อนข้างแน่แล้วก็กลายขึ้นมาเป็นขวัญใจคนใหม่ครับของวงการส่วนตัวเนี่ยขอแอดมินตูนไปแล้วนะครับช่วยมองหาเสื้อใน Hoop Station หน่อยว่ามีของ ja morant หรือเปล่าและอย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับแอดมินตูนบอกอ้อมๆให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นสักขีพยานนะครับ HS Mania ลดอีก 10% ขอแอดมินตูนเป็นของขวัญวันปีใหม่เนี่ยนะครับโอ้โหชอบเหลือเกิน ja morant ตอนนี้การลุยการข้ามเข้าไปทำแต้มเนี่ยรวดเร็วเหลือเกินและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย ja morant เนี่ยคือผู้เล่นอันดับ3นะครับที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้ม point in the paint หรือว่าแต้มที่มาจากพื้นที่3วินาทีเนี่ยเป็นอันดับ3นะครับ 14.2 แต้มต่อเกมผู้เล่นที่จะทำแต้มวงในได้แบบนี้เนี่ยนะครับส่วนมากแล้วจะเป็นเซนเตอร์เป็น power forward อะไรแบบนี้อันดับ1เนี่ยคือนิโคลาโยคิชอย่าแปลกใจ 15.2 แต้ม อันดับ 2 คือยานิส อันเดโตกุมโปครับ 15.1 แต้ม แล้วก็มาเป็น ja morant 14.2 แต้ม เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ja morant นี่คือการ์ดแต่ power forward กับ center เนี่ยทำแต้มวงใน point in the paint เนี่ยได้มากกว่า ja morant แค่คนละแต้มเดียวอ่ะนี่คือศักยภาพอันสูงส่งเหลือเกินของ ja morant ครับพอพญาหมีพอผู้นำของพวกเขาเนี่ยไม่มีถอดใจครับการเล่นต่างๆเนี่ยมันก็ส่งต่อไปหาคนอื่นๆนะครับคนอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีถอดใจไม่มีท้อเช่นเดียวกันเดสมอนด์เบนวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่เขายิงไม่ค่อยดีนะครับแต่สุดท้ายก็ทำแตะระดับ 20 แต้มได้เพื่อนๆลองคิดดูเอาเองก็แล้วกัน หรือจะเป็นเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับวันนี้ก็พยายามต่อสู้กับ lebron James ไถเข้าไปวงในเอาฟาวได้บ้างลงบ้างไม่ลงบ้างแต่ก็สู้ไม่มีท้อไม่มีถอยเช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็สามารถเอาชนะเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับแฟนๆในสนามแฟนๆ memphis grizzlies ได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกิน จนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ memphis grizzlies ถือว่าเป็นทีมเดียวของลีกในฤดูกาลตอนนี้นะครับที่สามารถเอาชนะทั้ง Golden State Warriors Phoenix Suns แล้วก็ Utah Jazz ได้top 3 ของฝั่งตะวันตกนี่เสร็จ Memphis Grizzlies หมดแล้วนะครับนี่คือความร้อนแรงแล้วก็นี่คืออนาคตที่สดใสเหลือเกินของพวกเขาสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะรอรับการมาเยือนของ San Antonio Spurs ในเช้าวันปีใหม่ของบ้านเรานะครับ8โมงเพื่อนๆมารอดูความร้อนแรงของพวกเขาจะเอาชนะสเปอร์ได้หรือเปล่าห้ามพลาดครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Charlotte Hornets ออกตัวดีบุกไปเอาชนะอินเดียนาเพเซอร์ 116-108 ลาเมโลบอลยังคงมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง นิวยอร์กนิกส์ได้ผลงานชั้นยอดจากตัวสำรองอย่างอเล็กซ์เบิร์กบุกไปเอาชนะดีทรอยต์พิสตัน 94-85 ชิคาโกบูลส์ยังคงยอดเยี่ยมเอาชนะแอตแลนตาฮอคส์เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันในช่วง 3 วันค่ะ 131-117 ถือเป็นชัยชนะเกมที่ 5 ติดต่อกัน Phoenix Suns เอาชนะ OKC Thunder สบายๆ 115-97 เดวินบุ๊กเกอร์กดไป 38 แต้มยูทาห์แจ๊สเอาชนะพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สไม่ยาก 120-105 นี่ขนาดไม่มีโดโนแวนมิเชลที่ยังคงเจ็บหลังอยู่นะคะเนี่ย LA Clippers เอาชนะ Boston Celtics ไปได้ 91-82 Celtics ยิงแย่มาก 3 คะแนนยิงไป 42 ครั้ง ลง 4 ครั้งหรือ 9.5%เท่านั้น Sacramento Kings ได้ลูกยิง winning shot จากชิเมซี่เมตูเอาชนะ Dallas Mavericks แบบบีบหัวใจ 95-94 เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะความมันของเกมวันนี้ให้ระดับที่เท่าไหร่ดีคะสำหรับตัวตูนกับแอดมินเอเนี่ยค่ะเต็ม
โอ้สุดยอด
10 ให้ระดับ 11 เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ค่ะใกล้จะสิ้นปีแล้วที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ จ่าสุดยอด
นิดเดียว